สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบอบการปกครองของฮุนเซนที่กัมพูชานะครับ คือเราจะมาดูกันจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่มีเนี่ยเพื่อกลั่นกรองหาจุดอ่อน หรือว่าความเปราะบางสำคัญสำคัญของระบอบนี้กัน
ใช่ค่ะ เราจะมาพิจารณาเสาหลักสำคัญสำคัญที่ค้ำจุนอำนาจนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกดขี่ทางการเมือง โอ้ การทุจริตที่เป็นระบบมากๆ แล้วก็พวกปัจจัยเศรษฐกิจสังคมอื่นๆด้วยค่ะ คือจะพยายามเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มปมแรกกันเลย เรื่องการรวบอำนาจกับการสืบทอดอำนาจที่เอ่อหลายคนมองว่าเหมือนราชวงศ์ไปแล้วฮุนเซนครองอำนาจมานานมากนะครับสี่ทศวรรษได้ จนมีคนบอกว่าประชาธิปไตยในกัมพูชากลายเป็นแค่เปลือกที่มันว่างเปล่าไปแล้ว
อืมวิธีการรักษาอำนาจของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวมาก มีการใช้คำพูดที่เอ่อรุนแรงข่มขู่ผู้เห็นต่าง อย่างเช่นคำว่าทำให้ตาย หรือทุบตีทั้งหมดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีรายงานการจับกุมตามอำเภอใจเยอะมาก อย่างกรณีคนที่วิจารณ์โครงการ ซี แอล วี หรือการพัฒนาสามเหลี่ยมมรกตนั่นแหละค่ะ โดนไป เก้าสิบ กว่าคน แล้วก็ยังมีการปิดสื่ออิสระอีกเกือบหมดเลยนะคะ
ครับ ปิดปากเสียงวิจารณ์ไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นกลไกหลักเลย
เรื่องเลือกตั้งก็เหมือนกัน เหมือนถูกควบคุมไปหมด อย่างการยุบพรรค ซี เอ็น อาร์ พี พรรคสงเคราะห์ชาติ ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลัก ก่อนเลือกตั้งปี หกสิบเอ็ด โน่นเลย ผลก็คือพรรค ซี พี พี ของฮุนเซนก็กวาดที่นั่งเรียบ
อือหือ
แล้วพอส่งต่ออำนาจให้ลูกชายคือฮุนมาเน็ต หลายฝ่ายก็มองว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่การปฏิรูปอะไรหรอก แต่เป็นการสืบทอดอำนาจมากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือระบบตุลาการที่ถูกควบคุม คือศาลเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือจากการฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน กรณีคุณแซมรังสีผู้นำฝ่ายค้านก็เห็นได้ชัด ขณะเดียวกันศาลก็เหมือนเป็นเกราะคุ้มกันให้คนในเครือข่ายอำนาจไม่ต้องถูกตรวจสอบตามกฎหมาย แม้จะมีข้อกล่าวหาเรื่องละเมิดสิทธิเยอะแยะก็ตาม
ครับ นั่นคือมิติการเมือง แล้วถ้าเราหันมาดูอีกแกนหลัก คือเรื่องคอร์รัปชันกับอาชญากรรมล่ะครับ มีข้อมูลเยอะเหมือนกัน ทั้งเรื่องทรัพย์สินส่วนตัวมหาศาลของฮุนเซน แล้วก็การทุจริตที่มันฝังรากลึกมากๆ
อืม ที่เห็นชัดมากๆเลยคือปัญหาการยึดครองที่ดินค่ะ มีข้อมูลว่าที่ดินกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านเฮกตาร์ถูกโอนจากเกษตรกรรายย่อยไปอยู่ในมือบริษัทใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ก็ผ่านสิ่งที่เรียกว่าสัมปทานที่ดินทางเศรษฐกิจ หรือ อี แอล ซี นะคะ คือการให้เช่าที่ดินระยะยาวกับเอกชน ซึ่งก็มักจะเป็นพวกพ้องตัวเอง โดยไม่ค่อยสนใจผลกระทบต่อชาวบ้านเท่าไหร่
ครับ แล้วมันมีจุดอ่อนอันหนึ่งที่ดูเปราะบางเป็นพิเศษเลย คือการพึ่งพิงธุรกิจ หลอกลวงทางไซเบอร์ หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละครับ ที่มีสายสัมพันธ์กับจีน ตัวเลขรายได้จากธุรกิจนี้เขาว่ากันว่าสูงถึง หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี โหนี่มันเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี กัมพูชาเลยนะเนี่ย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างสภาวะพึ่งพิง คือพึ่งพาเศรษฐกิจจากอาชญากรรมข้ามชาติแบบเต็มตัวเลย รายงานหลายชิ้นก็ชี้ไปถึงความเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจนะคะ รวมถึงคนในครอบครัวฮุนเซนเองด้วย แล้วต้นทุนด้านมนุษยธรรมมันเลวร้ายมาก รายงาน ยู เอ็น บอกเลยว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางค้ามนุษย์ เหยื่อเยอะมาก ถูกหลอกมาบังคับใช้แรงงานถูกทรมาน
โหดร้ายมาก
ใช่ค่ะ แม้แต่พลเมืองอเมริกันเองก็เสียหายไปเป็นร้อยล้านดอลลาร์เลยนะคะ จากเรื่องนี้
ถึงแม้จะมีแรงกดดันจากนานาชาตินะครับ อย่างสหรัฐก็ใช้กฎหมาย Global Magnitsky คว่ำบาตรหรือ อี ยู ก็แสดงความกังวล แต่ดูเหมือนมันยังยังไม่พอที่จะสั่นคลอนได้เท่าไหร่ อาจจะเพราะมีจีนคอยหนุนหลังอยู่หรือเปล่าครับ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ แล้วผลกระทบทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่ามันตกอยู่กับประชาชนโดยตรงนำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่หนักหนาขึ้น ถึงแม้รัฐบาลจะพยายามโปรโมทเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่จริง ๆ แล้วคือความเหลื่อมล้ำมันถ่างกว้างออกไปเรื่อยๆ มีคนถึง สาม ล้านคนอยู่ในภาวะที่เรียกว่าความยากจนที่เปราะบาง คือแค่รายได้ลดลงไปนิดเดียววันละประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์ ก็อาจจะกลับไปจนได้ทันทีเลย
ครับ แล้วยังมีการขับไล่คนออกจากที่ดินอีก ตัวเลขน่าตกใจมากครับ เขาประมาณกันว่ามีคนราวๆ สี่แสน คนถูกไล่ที่ในช่วงปี สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า เพื่อเปิดทางให้โครงการพัฒนาต่าง
อืม
ๆ อย่างกรณีดังๆ ก็การย้ายคนเป็นหมื่นครอบครัวรอบนครวัด หรือคนที่กระทบจากเขื่อนเซซานสองอีก ห้าพัน คน
ใช่ค่ะ ประกอบกับคุณภาพบริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน ทั้งโรงพยาบาล การศึกษา ที่มันย่ำแย่ อย่างที่เคยมีข่าวว่านักเรียนมปลายสอบตกกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปี ห้าหก เรื่องพวกนี้มันสะท้อนช่องว่างที่ใหญ่มากระหว่างชีวิตคนธรรมดากับความมั่งคั่งของคนกลุ่มอำนาจ
แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจ คือการใช้เรื่องชาตินิยมเป็นเครื่องมือ ดูเหมือนจะเป็น pattern เลยนะครับ ใช้ซ้ำๆ โดยเฉพาะการปลุกกระแสต่อต้านไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในประเทศตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ บทวิเคราะห์บางอันชี้ว่า แรงจูงใจล่าสุดในการปลุกกระแสชาตินิยมต่อต้านไทยเนี่ย อาจจะเชื่อมโยงโดยตรงกับการปกป้องรายได้จากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือพอทางการไทยเริ่มปราบปรามหนักตามแนวชายแดน ก็เลยต้องหาทางเบี่ยงเบนประเด็น ปกป้องผลประโยชน์ตัวเองจากเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ โดยใช้ชาตินิยมบังหน้า
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนแล้วก็มีจุดเปราะบางหลายจุดเลยนะครับ ถ้าให้สรุปเลย จุดอ่อนสำคัญที่สุดของระบอบนี้นะตอนนี้คืออะไรครับ
จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ ดิฉันมองเห็นจุดอ่อนหลักๆ อยู่สัก สาม ประการค่ะ หนึ่ง คือการพึ่งพิงทางการเงินอย่างหนักกับอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะธุรกิจหลอกลวง แม้มันจะทำเงินมหาศาลแต่มันก็เปราะบางมากต่อแรงกดดันระหว่างประเทศ สอง คือความไม่พอใจในสังคมที่มันสั่งสมมานานจากความเหลื่อมล้ำ การกดขี่ การสูญเสียทรัพยากร และ สาม คือความเปราะบางของการสืบทอดอำนาจแบบครอบครัวนี่แหละค่ะ ที่อาจจะไม่ได้มั่นคงอย่างที่เห็นภายนอก ถ้าหากเจอแรงสั่นสะเทือนที่มันแรงพอ
เป็นข้อสรุปที่ชวนคิดมากครับ งั้นคำถามสุดท้ายสำหรับ Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือ เมื่อพิจารณาถึงการพึ่งพาอาชญากรรมที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ และความเปราะบางทางสังคมที่มันเหมือนรอวันปะทุอยู่แล้ว อะไรคือปัจจัยภายนอกหรืออาจจะเป็นรอยร้าวจากภายในเอง ที่อาจจะเข้ามาท้าทายเสถียรภาพของระบอบที่ดูเหมือนแข็งแกร่งนี้ได้อย่างแท้จริง